สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แพท พาวเวอร์แพท เปิดใจเคล็ดลับบาลานซ์ชีวิตได้ดีเพราะมี Good Nine โดยแพทกล่าวว่าเป็นคนที่มีชีวิตแบบ work hard play hard มากๆ เพราะว่าเคยพลาดโอกาสดีๆหลายๆอย่างไป ตอนนี้เลยใช้ชีวิตเต็มที่กับโอกาสที่เข้ามา กลับไปทำในสิ่งที่เคยชอบทำ และกลับไปจับงานหลายๆด้าน เพราะคิดว่าอยากจะไปให้สุดในทุกๆด้านเลยทุ่มเททั้งแรงใจแรงกายให้กับงานและครอบครัวไปพร้อมๆกัน เมื่อรู้ตัวอีกทีจึงกลายเป็นคนหลับยากจึงตัดสินใจลองทานอาหารเสริมของ Good Nine เพราะชอบคอนเซปต์ของแบรนด์นี้ที่อยากให้ทุกคนได้พักผ่อน โดยไม่กวนเวลาใช้ชีวิตและไม่ใช่ยานอนหลับ ซึ่งเป็นตัวช่วยให้พักผ่อนได้ง่าย ทานในวันที่ทำงานหนักทำให้หลับสบาย ตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่น ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีอาการงัวเงีย
ใช่เลยครับก็ ก็เป็นงานพรีเซนเตอร์นะครับผมกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Good Nine นะครับวันนี้ก็เอามาถ่ายเกี่ยวกับทั้งภาพนิ่งด้วยนะแล้วก็ทั้งงานวิดีโอด้วย นะครับแล้วก็เป็นงานโปรโมทนะครับของทาง Good Nine ครับคือผมมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานหลายอย่างมากๆนะครับผมแล้วช่วงหลังก็เปิดบริษัทเล็กๆเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆจะหลากหลายมิติ ไม่ใช่แค่เพียงอยู่ด้านหน้ากล้องเท่านั้นนะครับงานเบื้องหลังทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อเองนะครับแม้กระทั่งงานเพลงก็ทำเองนะครับโปรดิวซ์เองอัดเสียงเองนะครับผมแล้วก็ งานต่างๆที่เข้ามาเรียกว่ามันหลากหลายมิติแล้วเราทำงานค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นด้วยนิสัยส่วนตัวด้วยมั้งครับที่เป็นคนชอบทำงานแล้วก็ คิดนู่นคิดนี่ตลอดนะฮะทำให้เหมือนกับสมองมัน มันไม่ค่อยได้พักอะฮะ แล้วก็ เหมือนใจเราอยากจะทำงานทุกอย่างให้ให้มันออกมาดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาหลับอ่ะมันก็เหมือนกับมันไม่ได้หลับจริงๆอะฮะมันก็จะประสบปัญหาค่อนข้างหนักพอสมควรยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเราแบบ ตื่นมากลางดึกเข้าห้องน้ำเนี่ยกลับมานอนต่อเนี่ยนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะบางที สองสาม ชั่วโมงบางทีเกือบเช้าอะฮะถึงจะหลับได้ต่อบางทีก็หลับไปได้เลยอันนี้ก็ประสบปัญหาแล้วรุ่งขึ้นเราจะต้องแบบทำงานต่ออย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึก ไม่สดชื่นรู้สึกเพลียแล้วก็ พลังชีวิตเรารู้สึกมัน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 ลดน้อยถอยลงไปจากการพักผ่อนไม่เพียงพอและยิ่งปล่อยระยะเวลายาวนานไปมันรู้สึกว่ามันเป็นการสะสมนะฮะเป็นการสะสมทำให้เรารู้สึกมึนรู้สึกเบลอในการทำงานบางครั้งครับก็เรียกว่าไม่สดชื่นเหมือนเดิมครับ ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะเพราะว่าการพักผ่อนนี่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากยิ่งเราอายุมากขึ้นด้วยครับตอนนี้ก็ปีนี้ก็สี่สิบสามแล้วนะฮะแต่ก็ยังทำงานยังหนักอยู่อันเนี้ยร่างกายเราคือเรารู้ตัวเลยว่ามันมันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนตอนวัยรุ่นที่โหไปไหนไปกันไปเที่ยวหรือว่าพักผ่อนนอนวันหนึ่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ยังอยู่ได้มันไม่เหมือนตอนวัยรุ่นแล้วนะช่วยได้เลยครับอย่างที่ ตอนแรกเนี่ย พอทาง Good Nine ได้ติดต่อไปนะฮะผมก็ขออนุญาตเขาให้ส่งผลิตภัณฑ์มาทดทดลองก่อน นะฮะ ก็ได้ลองทานแล้วเรารู้สึกว่าในช่วงที่เราตื่นมากลางดึกอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างตื่นมาห้องน้ำตอนกลางคืน เราก็สามารถหลับได้ต่อนะครับโดยที่ใช้เวลาไม่นาน นะครับผมแล้วเราก็ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ไม่มีอาการงัวเงียนะครับไม่มีอาการเบลอหรือว่าอยากจะนอนต่อให้เห็นก็ก็ปกติก็ปกติเพราะว่า Good Nine เนี่ยเขาไม่ใช่ยานอนหลับนะครับก็เป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้เราพักผ่อนได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองคือว่าถ้าเราพร้อมที่จะพักผ่อนหรือพร้อมที่จะนอนเนี่ยก็สามารถนอนได้ไม่เหมือนแต่ก่อนที่ทุกอย่างพร้อม <laughs> ตัวอยู่บนที่นอนแล้วแต่ก็ไม่หลับอะไรแบบนี้ครับแล้วก็คือมัน ถ้าใครเจอ ประสบการณ์แบบผมเนี่ยจะรู้ว่ามันมันทรมานมากๆเลย แล้วเรารู้สึกว่าโหนอนเท่าไหร่พลิกซ้ายพลิกขวาก็ก็ไม่หลับสักทีนะครับอันนี้มันมันกวนใจผมมากแล้วก็ได้ Good Nine เนี่ยมาช่วยช่วยไว้ได้ตรงนี้ครับใช่ครับก็ทำให้สุขภาพเราดีแล้วก็ กลับมามีความสดชื่นนะครับกลับมามีแรงมีพลังในการทำงานอีกครั้งหนึ่งไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยทานยาอะไรประเภทนี้เลยนะครับก็อาศัยการออกกำลังกายนะตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ว่าบางทีก็อย่างที่บอกฮะด้วยความที่เป็นคนคิดงานคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลานะครับผมก็ บางทีก็ก็ลำบากเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ของผมเลยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะรับเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องดู สิ่งที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งนั้นจริงๆนะครับโอ้ผมทานกันแทบทั้งบ้านนะฮะ <laughs> เพราะว่าตอนแรกที่ส่งมาก็ทดลองเองแล้วเรารู้สึกว่า ได้ผลนะฮะก็เลยแนะนำให้ทางครอบครัวได้ทานด้วยคือผมมีผลงานหลายๆด้านมากนะครับ เรื่องงานเพลงตรงนี้ผมก็กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการอัดเสียงแล้วก็เตรียมงานอยู่นะครับในส่วนของงานอื่นๆเช่นงานบรรยายอย่างเงี้ยครับผมผมก็มีไปเดินสายนะครับบรรยายตามสถานศึกษาต่างๆนะครับที่ผ่านมาเมื่อช่วง ปลายปีนะครับก็ไปเป็นทริปเลยของทางสสส นะครับไปให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆเยาวชนที่เรียนอาชีวะเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่แล้วก็ยาเสพติดนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นงานที่เราทำอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อสังคมนะครับหรือแม้กระทั่งงานที่ช่วยงานทางกรมราชทัณฑ์ นะครับในการประชาสัมพันธ์ให้สังคมภายนอกมองในมุมใหม่กับผู้ต้องขังนะครับหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำนะครับทุกวันนี้ก็ยังถ่ายยังทำกันอยู่นะครับตัดต่อเองทำปกเองคิดคอนเทนต์เองนะครับผมก็ยังทำ อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บริษัทนะครับมาดูมาฟังของผมเนี่ยที่รับทำ production ตอนนี้ก็ยังมีงานทำอยู่แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีเกี่ยวกับเรื่องทำมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เพิ่งจัดคล้ายๆ meeting คอนเสิร์ตเรียกว่าเป็น thank you party กับแฟนคลับของผมนะครับที่ครบรอบสองปีในการที่ผมกลับออกมารับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งเป็นการจัดงานเพื่อเป็นการขอบคุณเขาก็มีการเล่นดนตรีอะคูสติกสบายๆนะครับแล้วก็มีถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็คาดว่ากลางปีก็อาจจะมี meeting จริงๆด้วยนะครับผมก็ อีกเยอะครับงานงานผมเยอะมากก็ขอฝากผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Good Nine ด้วยนะครับสำหรับใครที่ประสบปัญหานอนไม่หลับเนาะ Good Nine ไม่ใช่ยานอนหลับนะฮะแต่จะเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถพักผ่อนได้ง่ายขึ้นหลับได้เต็มอิ่มขึ้นนะเพื่อพลังกายพลังใจเพื่อความสดชื่นในเช้าวันใหม่ให้คุณทำงานที่รักและสิ่งที่ชอบได้อย่างเต็มที่กับ Good Nine ครับ โอเคครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ